คัด 50 คำคมของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาเล่าให้คุณได้ฟัง ไม่แน่ว่าคำพูดบางคำอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล 1. จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราอิ่มและรู้ว่าตัวเองฉลาด เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเอง สตีฟ จ็อบส์ 2. จงสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง เพราะปลายทางอาจไม่ใช่ที่สุดของความสำเร็จ ทิม คุก 3. ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย และไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยคือความล้มเหลว มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก 4. หากคุณเกิดมาพร้อมความจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ถ้าหากคุณตายเพราะความจน นั่นต่างหากคือความผิดพลาดของคุณ บิล เกตส์ 5. ภาวะผู้นำและการเรียนรู้เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ จอห์น เอฟ เคนเนดี 6. คุณต้องพบกับการแข่งขันทุกวัน และการแข่งขันนั้นคือการเอาชนะเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ ไมเคิล จอร์แดน 7. คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนทำความเข้าใจว่าปัญหาคืออะไร วูดดี้ ออเลน 8. ผู้คนยอมรับความเป็นผู้นำของคุณก็ต่อเมื่อคุณรู้จักยกย่องความสำเร็จของคนที่อยู่เบื้องหลัง และพร้อมรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เนลสัน แมนเดลา 9. คุณอาจแต่งตัวหรือทำอะไรตามคนส่วนใหญ่ในสังคม แต่คุณต้องไม่เปลี่ยนแปลงหลักการและความเชื่อของตัวคุณเอง โทมัส เจฟเฟอร์สัน 10. ถ้าคุณไม่อยากตายไปอย่างเปล่าประโยชน์และถูกหลงลืม จงทำสิ่งที่ควรค่าแก่การถูกบันทึก หรือบันทึกสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำ เบนจามิน แฟรงกลิน 11. ศิลปะการเป็นผู้นำไม่ได้อยู่ที่การพูดคำว่าใช่ แต่อยู่ที่การพูดคำว่าไม่ โทนี่ แบลร์ 12. ผมมักกังวลและหมกมุ่นอยู่กับงาน แต่ผมจะไม่ให้ความกังวลเข้ามาขัดขวางสิ่งที่ผมจะทำอย่างแน่นอน ทอม ฟอร์ด 13. คุณไม่สามารถสร้างองค์กรทางธุรกิจขึ้นมาได้ หากขาดบุคลากรที่มีทักษะและประสบการณ์มากกว่าตัวคุณเอง โฮเวิร์ด ชูลท์ 14. ถ้าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคมาขวางกั้นคุณ ให้จำไว้ว่าขนาดเครื่องบินยังต้องบินต้านกระแสลมถึงจะขึ้นบินได้ เฮนรี่ ฟอร์ด 15 จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้มีจำกัด แต่จินตนาการนั้นมีอยู่ทุกพื้นที่บนโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 16 สิ่งที่วิเศษสำหรับการเรียนรู้ คือไม่มีใครสามารถเอามันไปจากคุณได้ บีบีคิง 17 การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% โทมัส อัลวา เอดิสัน 18 ถ้าคุณได้ยินเสียงในหัวว่าคุณวาดรูปไม่ได้ คุณก็วาดไม่ได้ วินเซนต์ แวนโกะ 19 จงมุ่งหน้าสู่ความฝันของคุณอย่างตั้งใจ จงใช้ชีวิตแบบที่จินตนาการฝันเอาไว้ เฮนรี่ เดวิด ทอโร 20 ความหวังที่ไม่มีความเพียรก็จะเป็นแค่ความสิ้นหวัง อองซานซูจี 21 ความสามารถที่เราไม่ได้ใช้เหมือนปากกาเคมีที่ลืมปิดฝา มันจะค่อยๆแห้งจนเขียนไม่ติด โน้ตอุดมแต้พานิช 22 ถ้าคุณวิ่ง คุณอาจจะมีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่คิดจะวิ่ง คุณได้สูญเสียโอกาสไปแล้ว บารักโอบามา 23 เงิน1,000 บาทถ้ามองว่าน้อย เราก็คิดว่าตัวเองยังจน แต่ถ้ารู้สึกว่ามากเราก็จะพอ เจษฎาพรผลดี 24 ฉันไม่เคยกลัว ฉันไม่เคยบ่น แม้ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะดำเนินต่อไป โซเฟีย เวอร์การา 25 คุณต้องทำในสิ่งที่คุณฝัน ถึงแม้ว่าคุณจะกลัวมันก็ตาม อาเรียนา ฮัฟฟิงตัน 26 ไม่มีอะไรคือเรื่องล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลวคือการเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตเท่านั้นเอง โอปราห์ วินฟรี 27 จงใช้เวลาโฟกัสกับการหาตัวตนให้เจอ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างมันคือสิ่งที่มีคุณภาพมากและเป็นประโยชน์กับคนอื่น บริต มอริน 28 สิ่งที่เสี่ยงที่สุดก็คือการไม่เลือกอะไรเลย เมโลดี้ ฮอบสัน 29 การที่จะเป็นหนึ่งเดียวโดยที่หาใครมาแทนไม่ได้ คุณต้องทำตัวให้แตกต่างจากคนอื่น โคโค่ ชาแนล 30 ผมเป็นคนเดินช้า แต่ผมไม่เคยเดินถอยหลัง อับราฮัม ลินคอล์น 31 ลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำ ถึงแม้ไม่ได้รู้สึกอยากทำ สิ่งนี้เรียกว่าวินัย คริสเตียโน โรนัลโด 32 การมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เราต้องรู้จักนำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจอย่างเดียวนั้นยังน้อยไป เราต้องรู้จักลงมือทำ ลีโอนาร์โด ดาวินชี 33 ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่นกำลังทำสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้ แซม อีวิง 34 อย่ามัวแต่อายในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป แต่จงเรียนรู้จากมัน ริชาร์ด แบรนสัน 35 คนที่มองโลกในแง่ร้ายจะเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกๆโอกาส ส่วนคนที่มองโลกในแง่ดีจะเห็นโอกาสอยู่ในทุกๆอุปสรรค วินสตัน เซอร์ชิล 36 ถ้าคุณหัวเราะฉันเพราะฉันประหลาด ฉันก็จะหัวเราะคุณที่คุณไม่มีอะไรต่างจากคนอื่นเลย เลดี้กากา 37 ศรัทธาคือการที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก ถึงแม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นบันไดทุกขั้นก็ตาม มาร์ติน ลูเทอร์ คิง 38 อย่าไปภาวนาขอให้ชีวิตมีแต่ความเรียบง่าย แต่ให้ภาวนาขอความเข้มแข็งเพื่อทำให้ชีวิตสามารถอดทนต่อความยากลำบาก บรูซลี 39 บ่อยครั้งที่จินตนาการนำไปสู่โลกที่ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราปราศจากจินตนาการ เราก็จะไม่ได้ไปที่ไหนเลย คาร์ล ซาแกน 40 จงใช้เวลาคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เมื่อเวลาปฏิบัติการมาถึง จงลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว แอนดรูว์ แจ็กสัน 41 ก่อนที่คุณจะพยายามสู่จุดสูงสุดของวิทยาศาสตร์ คุณจะต้องเรียนรู้พื้นฐานของมันก่อน อีวาน เปโตรวิช ปาฟลอฟ 42 ถ้าไม่ลงมือทำอะไรก็เป็นไปไม่ได้ แจ็ค หม่า 43 ความสำเร็จเพียง 1% มาจากผลของการทำงาน 99% ที่ล้มเหลว โซอิชิโร่ ฮอนดะ 44 จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง คุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว เลส บราวน์ 45 สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปและตกลงมา แต่กลับเป็นการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไปและทำได้สำเร็จต่างหาก ไมเคิล แองเจโล 46 คุณสามารถเป็นหนึ่งในล้านได้ อย่าให้ความท้อถอยมาทำลายความสำเร็จ เดวิด เบคแฮม 47 คุณไม่มีทางไปถึงยังจุดหมายได้เลย หากคุณเอาแต่หยุดและปาก้อนหินใส่สุนัขทุกตัวที่คอยเห่าคุณ วินสตัน เชอร์ชิล 48 ไม่มีคนไหนเก่งตลอดไป วันนี้คุณอาจจะเก่ง แต่พรุ่งนี้อาจจะมีคนที่เก่งกว่าคุณ จงอย่าภูมิใจว่าตัวเองเก่ง ธนินทร์ เจียรวนนท์